สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะภูมิใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนแม่พี่น้อง วันนี้สวัสดีวันสงกรานต์ สิไปไสลูกสิไปไสพากันไปไส ไปไส
ไปวัด
ไปวัด <laughs> ค่ะพี่น้องวันนี้สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยสิพาพี่น้องไปวัดเนาะค่ะ ไปสรงน้ำกระดูกผู้เฒ่า ประเพณีอีสานนะคะพี่น้อง ฝ่าวไปกันพี่น้องเดี๋ยวคนหลายโควิดเดี๋ยวนี้โควิดระบาดเนาะค่ะพี่น้อง
บ้านแล้วภูมิใจ
พาพี่น้องเข้าไปวัดรับกันค่ะ ไปสรงน้ำกระดูก ผู้เฒ่าไปทอดบังสกุลให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
เหมือนมันไปหา
เออไปลูกไปย่าง
ไม่เบอร์ลมผิด
เออไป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  พี่น้องระยะทางจากบ้านไปวัดก็ไกลเติบอยู่ค่ะ อยู่คนละขุมนะคะพี่น้อง เออไป พี่น้องแม่คันทองค่ะนำไปแล้ว
ไปก็แล้วแล้ว
ใจ ใส่หันมายิ้มหวานในลูกหันมายิ้มหวานกัน กับพี่ออยหันมายิ้มหวาน <laughs> ไปเลย ไปวัดคาบเพิ่นตัว ไปวัดคาบ
วัด
ไปน้ำกันบ่ เดี๋ยวฮอดวัดจังสีไทยให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้องฮอดวัดแล้วค่ะ รอพระนะคะไปนิมนต์พระเพิ่นมาอยู่ค่ะ ตอนอยู่วัดค่ะ มาสงดูผู้เฒ่าน้ำกันค่ะพี่น้องสงกรานต์ เป็นพี่นี่แบบเพศนี่อีสานแต่สมัยโบราณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้องแต่เฮ็ดพร้อมกันหลายเดี๋ยวนี้โควิดมันระบาดหลายเนาะค่ะ บ่ให้ชุมนุมกันเนาะพี่น้องอย่าคนมาจากกรุงเทพกันหลาย รอเบิ่งพิธีเนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มหวานกันภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจหันมายิ้มหวาน รอมาอยู่ค่ะ <laughs> กินอีหยังนั่น อ่อยสวัสดีไปอ่อย <laughs> ใจสวัสดี อยู่บนบ้านพี่น้องมันหมู่บ้านน้อยๆวัดน้อยๆค่ะ วัดบ่ใหญ่ กำลังหาเงินสร้าง กำลังหาเงินสร้างค่ะพี่น้อง ไป พี่น้อง ไปสรงพระก่อนเนาะค่ะสรงพระในวัดก่อนเขาจะมาสรงดูข้างนอก <laughs> มาพี่น้องมา ทำบุญน้ำกัน ประเพณีอีสานสงกรานต์เนาะค่ะ น้องมาสรงพระน้ำกันก่อนค่ะ แล้วจังไปสรงกระดูกเนาะค่ะพี่น้อง
ทาง ทั้งซ้ายทั้งขวาไหม เดี๋ยวจังเป็นเอาลงไปโอ้ย มือกัด
ทำผิดเบิ่งพิธีนำกันพี่น้องว่าประเพณีอีสานเนาะเบิ่งนำกันคือกันบ่ค่ะ แต่ละหม่องเนาะ
เออ
ยาย เอา
กล่าวคำถวายนะ นะโมคุณโยมตั้งนะโมสามจบก่อนนะ ของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความก้าวหน้า เพื่อความปลอดภัย ในการดำเนินชีวิต และข้าพเจ้า ขออุทิศ ส่วนบุญกุศลนี้ ไปให้แก่ เอ่ยชื่อเลยครับเอ่ยชื่อเลย ฑายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเนจังวุธา
สรงน้ำนี่นะพี่น้องสรงน้ำธาตุสรงน้ำกระดูก สมัยแต่ก่อนสิเอากระดูกออกมานะคะพี่น้องสมัยนี้บ่ได้เอากระดูกออกมา <laughs> สรงธาตุเลย
ไปให้ลูกหลานไปหด
สงน้ำไป สงน้ำตายายไป
ไปสรงน้ำตายายอีกเด้อ แม่ตาเจ้าว่านี่
แม่น
ของเจ้าวันว่านี่ เดี๋ยวลืม เอาของพ่อใหญ่เขาได้ไปที่ของพ่อใหญ่
นั่นแหละของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ยมีนั่งหลอดมาสรงน้ำ คุณให้กันเด้อพ่อใหญ่เด้อ น้ำ นั่งหลอดไปนั่งสัน ลูกหลาน
ไป
เด้อยายเด้อยายเอ้ย
พี่น้องเสร็จพิธีแล้วค่ะวันนี้พาพี่น้องกลับบ้านนะคะพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปบ้านๆนะคะพี่น้องพาพี่น้องมาประเพณีอีสาน
คนหลายกว่านี้
เนาะค่ะ นี่แหละค่ะสรงน้ำนี่ก็เป็นสรงน้ำผู้เฒ่าเนาะค่ะแต่บ่ได้นั่นเนาะพี่น้องคนหลายบ่ได้จัดนำเพิ่นเนาะค่ะคนหลายอย่างเนาะพี่น้องช่วงนี้โรคระบาดหลายเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์นะคะพี่น้องขอพี่น้องมีความสุขสุขุสุขคนคิดสิ่งใดขอให้สมหวังจะเจ็บจะเกิดลำดับเรื่อยเงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย พี่น้องกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านพี่สั่งให้กลับบ้าน
ระบบระบาด โอ้ลำบากนี่เลี้ยง จะว่าอยากจะว่าอยู่จะว่าอันไหนตอนไหน
พี่น้องกลับบ้านกลับบ้านค่ะกลับบ้านภูมิใจหันหน้ามาภูมิใจ กลับบ้านครับ
ก็มีร้านดีทั้งใหม่
ไปยาก
ได้แล้วครับ